สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Thai Lucky ฤฤาพารวยนะครับ วันนี้เราก็มีเลขนะครับของแม่จำเนียรนะฮะ ประจำงวดวันที่หนึ่งสิงหาสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมไปวิเคราะห์กันก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่ง นะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะครับ สำหรับสิบเลขขายดีนะครับ จาก หวยแม่จำเนียรนะครับ ก็จะมีนะครับที่เราสรุปออกมาก็จะมีแปดเจ็ดนะครับแปดเจ็ดนี่เลขดังจอมปลวกนะครับ สองแปดนี่เลข มงคลนะครับ ของรัชกาลที่สิบนะครับ แปดแปดนะครับเลขมงคล พระพันปี สิบสองสิงหาสองสี่เจ็ดห้านะครับ แปดเก้าเลขคลอดลูกบนรถแท็กซี่นะครับเจ็ดแปดเก้า แปดหนึ่งนะครับเลขดัง แม่น้ำหนึ่งนะครับ สองสาม เลขวันเผาซีอุยนะครับยี่สิบสามกรกฎาคมสองห้าหกสามนะครับ หนึ่งสองเลขวันแม่แห่งชาตินะครับสิบสองสิงหา สี่สองเลขดังหลวงปู่เดือนชัยนะครับ หกสี่สอง สองหกสี่ สามสี่สองนะครับ สองห้าเลขบ้านไผ่เมืองพลนะครับ เจ็ดเก้า เจ็ดเจ็ดเก้าเลขแม่ตะเคียนอำเภอชุมแสงจังหวัด นครสวรรค์นะครับ นี่นะครับเป็นเลข ขายดีนะครับที่นำมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน สำหรับม้าสีหมอกนะครับม้าสีหมอกก็จะมีสี่แปด บนแปดนะครับสี่หก สี่สาม แปดสาม แปดหก สี่ห้าล่างสี่นะครับศูนย์สาม ศูนย์แปด เจ็ดสาม เจ็ดแปดนะครับสำหรับ ม้าสีหมอก ลาภลอยก็จะมีสองตัว ห้าแปดเลิกบนเจ็ดแปดนะครับ ห้าสอง ห้าเจ็ด ห้าสี่ เจ็ดสี่ เจ็ดเจ็ด เจ็ดสอง สี่ห้าสอง สี่เจ็ดสอง สองตัวสี่หนึ่งเลิกล่าง เก้าหนึ่งนะครับสี่หนึ่ง สี่หก สี่ห้า สี่สอง เก้าสอง เก้าห้า เก้าหกนะครับ แล้วก็มีเลขเขาบอกว่านะครับบนสี่ เจ็ด ล่างสอง สี่นะครับอาจารย์ก แปด ห้า เจ็ด หนึ่ง สี่ สอง แปด ห้า เจ็ด หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ สาม สี่ สี่ สอง สี่ หก ห้า เจ็ด หก สาม เจ็ด แปด แปด ห้า แปด เจ็ด ระวังสี่ สี่ ห้า ห้า หก หกนะครับ ก็จบไปสำหรับสิบเลขขายดีของแม่จำเนียรนะครับ งวดนี้ก็ลอง วิเคราะห์กันดูนะครับตามกันต่อเลยนะครับ เข้าทุกงวดนะครับ ก็ลองไปวิเคราะห์กันดูนะฮะ ก็ทางช่องของเราก็สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ และท่านใดที่ยังต้องการที่จะบูชากะลาตาเดียวนะครับ ทางช่องของเรายังมีให้บริ ยังมีให้บูชาตลอดนะครับ ก็กะลาตาเดียวมีพุทธทางด้านพุทธคุณมากมายมีความพิเศษวิเศษในตัวนะครับ ช่วย การเสนียดจันไร แก้คุณไสยต่างๆนะครับ เรียกทรัพย์เรียกดูดเงินดูดทองนะครับ มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือนะครับ ก็ท่านใดอยากเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับเข้าไป search ที่ Google เรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับกะลาตาเดียวนะครับ หรือท่านใดที่สนใจจะบูชาก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ห้า ห้า สาม หนึ่ง สาม เก้า เก้า นะครับ โทรกันมาได้ตลอดเลยนะครับก็ สุดท้ายนี้ก็ขอทุกท่านถูกหวยรวยเบอร์ถูก lotto กันทุกท่านทุกคนนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ